น้ำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ กระดูกเหล็ก อ.อัจฉริยะครับ
ครับผมมีโชพิกา
113ครับ
ก็น้ำหนักนี้คุมมากี่โลเนี่ย
ไม่นะครับ
ไม่ได้คุมเหมือนเดิมสบายๆล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่นะ
ครับ 110ครับ
110ก็แทบไม่ได้คุม
ครับ
โอ้113นี่เรียกว่าสบายเลยเรามีรายการตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ครับ ก็รายการมัน เริ่มจากวันที่25แล้วก็เลื่อนไป28แล้วก็
อ๋อก็มีรายการไล่ๆกันมากับเขาเขาก็มีรายการสัปดาห์หน้าเหมือนกับเราใช่ไหม
เนี่ย ครับ
แล้วเราขึ้นไว้เจอใครตอนแรกๆเนี่ย
ขึ้นไว้ที่แรก จะแก้มือพยัคฆ์แดนเหนือแล้วก็มาเปลี่ยนเป็น แวววาว
สุดท้ายนะมาจบที่สิงห์เพชร
ครับ
นะครับกับเคยสิงห์เพชรเคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
แล้วเห็นรูปร่างเขาเป็นไง
ก็ไม่สูงเยอะแต่นานนิดหน่อยครับ
ก็คิดว่ารูปร่างพอๆกันแต่เขาจะได้หนาหน่อย
ครับ ครับ
นะวันนี้ชก113เลยเคยชกไหมเวทนี้
ก็เคยชก113กับ เพชรสุพรรณครับ
เป็นไงเจอกับพี่เขา
ชนะครับ
ชนะมาแล้ววันนี้เจอกับสิงห์เพชรเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ก็แข้งเตะต่อยประมาณนี้ครับ
มีแข้งมีฝีมือของเขาแล้ววันนี้เราจะเดินจับหรือว่าเล่นฝีมือดี
ครับ ก็ดูเกมก่อนดูเวทีสถานการณ์ครับ จัด
ก็ดูสถานการณ์ดูบรรยากาศอีกทีหนึ่งนะล่าสุดเสมอมานี่คาใจไหม
ครับ ก็พลาดนิดหน่อยครับคาใจนิดก็แต่ว่าแก้มือกันแต่ว่าก็ไม่ได้ต่อยกันไปนะครับ
สรุปก็คลาดกันไปนะคิดว่าเราทำได้ต่ำสุดเท่าไหร่อ่ะ
106ก็ยังได้ก็สบาย
นะก็106ยังพอไหวเนาะ
ครับ
วันนี้113เลยหลายคนก็กลัวแรงปะทะเราเราจะว่าไงดี
ก็ มันก็มีผลแต่ว่าผม ไม่ได้ต่อยน้ำหนักตัวเองมาหลายปีแล้ว
ก็เลยชินละ
ครับ
ช่างมันเถอะนะ
ครับ
ก็ได้ชกก็ถือว่าดีกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
เราซ้อมอยู่ไหนครับ
ค่ายเดชรัตน์ครับ
ตอนนี้คู่มือซ้อมหลักๆมีใครบ้าง
มีเสาเอกเสาโท พวกเพชรวันชัยพวกนี้ครับ
นะครับผมเราอยู่ไหนแล้วครับ
อายุ23ครับ
คนจังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
ปล่อยเท่าไหร่ครับ
ปล่อยไม่เกิน52ครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไรอ่ะ
ฝีมือเข่าเนี่ยนะเข่าเนี่ยครับมวยเข่า
ได้หมดนะซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูง100
163ครับ
เราชกมวยมากี่ร้อยละ
2-3ได้เลย
เอาฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับวันนี้
ก็ฝากแฟนมวยช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจครับ วันนี้ก็เต็มที่ครับ
ครับผม เอาตัวไหนครับ
สวัสดีครับสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ครับ
ครับผมวันนี้ชกพิกัด
113ครับ
มาสอบเมื่อกี้เป็นไง
พอดีครับ
พอดีเลยน้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลครับ
2-3 โลครับ
2-3 โลนี่ใช้เวลาประมาณกี่วัน
2 วันครับ
2 วันถือว่าบีบไหมพิกัดนี้
112ได้ครับ
สบายนะ112ยังได้อยู่แล้ววันนี้ชกเย็นด้วย ก็ไม่มีปัญหาเลย
ครับ
แล้วทรงผมแล้วนี่เราไปทำอะไรมาเนี่ย
อ๋อไปบวชมา
บวชแบบไหนบวช
บวชหน้าไฟให้พ่อ
ให้ใครครับ
ให้พ่อครับ
โอ้ขอแสดงความเสียใจด้วยนะแล้วเรา
ครับขอบคุณครับ
นานหรือยังไปบวชนาคไฟนี่
เดือนกว่าแล้วครับ
เดือนกว่าแล้วนะครับก็มากลับมาซ้อมเป็นเดือนเลย ก็สู้เต็มที่
อยู่ทีมที่ครับ
นะครับผมจิตใจก็ดีขึ้นแล้วนะครับแล้วเราซ้อมอยู่ที่
ค่ายบอลมหาชัยครับ
ค่ายบอลมหาชัยววังพรม
ครับ
กลับมาซ้อมววังพรมเนาะเป็นไงความมือซ้อมมีใครบ้าง
ครับ มีแวววาวมี เพื่อนๆในค่ายหลายๆคนครับ
ก็ช่วยกันนะเก็บตัวมาทั้งหมดเลยกี่วัน
ซ้อมจริงก็เกือบเดือนครับ20 วันครับ
นะล่าสุดเราชกที่ไหนครับ
ชกที่รังสิตครับ
รังสิตวันนั้นเจอกับ
เกณฑ์อุบลครับ
แก่นอุบลโอ้ก็ตั้งแต่ธันวาปะ
ครับ
ใช่ไหมเอาปีนี้ก็ยังไม่ได้ชกเลย นะครับก็ เพิ่งเข้ามาซ้อมเนาะ แล้วกับคู่ชกนี่ก็กระดูกเหล็กเคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
เห็นฟอร์มล่าสุดเขาไหม โอ้เขาดักเขาปล่อยเขายังต่อยดีเลยเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ครับ เขาก็มีหมัดครับ มีแข้ง เขาก็มีทุกลูกแหละครับวงในเขาก็มีลูกจับล็อก
ครับคิดว่าแรงปะทะเราดีกว่าไหม
ก็ดีกว่าครับ
คิดว่าวันนี้จะถอยอีกไหมถามกันเลย หลายคนก็จะ บ่นเรานิดนึงเรื่องแบบเดินทำได้แต่ไปถอยมันเกิดอะไรขึ้นคิดอะไรอยู่
มันก็ไม่รู้เหมือนกันครับก็ไม่ถอยครับพยายามจะไม่ถอย
โอเคพยายามจะไม่ถอยนะแล้วเรามีอะไร
ครับแต่ต่อยแบบทรงตัวเองให้มากที่สุด
แต่คือเราก็คือฝีมืออยู่แล้ว
ครับ
แข้งซ้ายใช่ไหม แล้วเรา มีรายการตั้งแต่เมื่อไหร่ตอนแรกเราขึ้นรายการไว้เมื่อไหร่
มีตั้งแต่เดือนมกราแล้ว
แล้วก็
มีครับ
ขยับมา
ครับแล้วก็ต่อยที่จริงต่อย21กับเพชรจงรักแล้วก็เพชรจงรักต่อยเมื่อวานก็เลื่อนมาต่อยวันนี้
<laughs> สรุปก็คือขยับมาเป็นวันนี้แทน
ครับผม
จริงๆเรามีรายการชกเมื่อวาน
ไม่ต่อย21ครับ
อ๋อ21 ก็คือสัปดาห์หน้า
ครับ ครับ
ใช่ไหมก็เลยขยับคู่มากลายมาเป็นจงรัก
ครับ ครับ
ใส่ไปก่อนแล้ว
ครับ
โอ้กลายมาเจอของแข็งหนักกว่าเดิมอีก
ใช่ครับ
หนักใจขึ้นไหม
ก็หนักใจครับ
ก็หนักใจอยู่แต่เราก็เต็มที่ของเรา
ครับ
นะครับผมเอาเราอายุไหนแล้วครับ
19ครับ
คนจังหวัด
ชุมพรครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
53ครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
ฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวาครับ
ขวาครับ
สูง100
65
เราชกมวยมารวมๆกี่ไฟครับ
100กว่าครับ
ฝากพี่น้องให้เชียร์ครับ
ก็ฝากพี่น้องชาวชุมพรและแฟนมวยครับช่วยเชียร์ด้วยเป็นกำลังใจครับเต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมครับ